ประชดตัวเอง ผมย้ำคำพูดของหล่อนที่เอ่ยออกมาอย่างอัศจรรย์ใจ ประชดตัวเองเพราะอะไรอยากถามนักแต่หล่อนตอบมายังกระเดาใจผมถูกเป๊ะ ใช่ฉันประชดตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมก่อนหน้าที่เจ้าฟ้าแสงทวีวรวงศ์จะถูกตำรวจของรัฐจับไปฉันนี่แหละคือคู่รักคู่ใคร่ที่สังคมในหลวงพระบางรู้จักกันดี แต่ยังไม่ได้เป็นมเหสีเอ้ยชายาหรือหม่อมกันแน่วะเรียกยากชะมัดเอางี้ขอถามชัดๆคุณเป็นเมียเจ้าชายขี้เก๊กคนนั้นหรือยังเปล่าเราเพียงแต่มีแผนจะแต่งงานกันแต่พวกโคตรวงพงษาของเจ้าแสงกีดกันฉันเพราะหาว่าฉันเฟิร์สกับพวกต่างประเทศในหลวงพระบางบ่อยหน่อยอุตส่าห์เสี่ยงขึ้นไปคอยรับรู้พอรู้ว่าคุณกับเพื่อนคนไทยจะช่วยเขาออกจากคุกภูสีบ้าไม่ยักกระทักฉันเลยแม้แต่คำเดียวคุณยั่วก็เลยมาลงที่ผมใช่นะสิแต่แค่นั้นมันออกจะเกินเลยมากไปแล้วสำหรับผู้หญิงที่จะยอมให้ผู้ชายที่เห็นกันไม่ถึง24ชั่วโมงด้วยซ้ำไปทำจริงหรือเปล่า ผมหัวเราะชักนึกขันขึ้นมาบ้าง <laughs> หัวเราะอะไร หล่อนยกมือขึ้นเท้าตะโพกเนื้อหนันชั้นยอดบึกบึนขมวดคิ้วถามผมยังน่ารักน่าปั๊มหัวเราะเพราะขำในความคิดหัวโบราณของคุณนะสิไม่น่าเรียนจบมหาลัยเมืองนอกเมืองนาเลยนี่ปีพ.ศ. 2524 แล้วนะผู้หญิงจงรักภักดีกับผู้ชายแบบถวายชีวิตกับหมอนั่นน่ะมีอีกเหรอไม่น่ามีแล้วฉันถือว่ามันเป็นเกียรติของผู้หญิงไงเล่าครับผมไม่เถียงแต่เวลาเดียวกันขณะที่คุณมัวก้มหน้าก้มตาเลี้ยงข้าของคุณไว้ให้หมอนั่นผ่ากระดองเอาเนื้อออกมาย่างกินอร่อยเหาะแต่ผู้ชายกลับเป็นฝ่ายเลาะตะเข็บเย็บรูรั่วให้ผู้หญิงไม่ว่าจะดีจะชั่วมันเอาเขาหมดลูกเขาเมียใครกระทั่งผู้หญิงอมโลกตามซ่องตามบาร์ก็เลื้อยหาความสนุกได้ถ้าคุณยอมยกสิทธิเสรีภาพในเรื่องนี้ให้เป็นของผู้ชายคุณจะพูดหาอะไรเรื่อง Women Liberation หรือสิทธิของสตรี หล่อนฟังหางเสียงคุณในตอนท้ายประโยคผมนั้นคงคิดว่าน่ากลัวจะไม่พอใจขึ้นบ้างเสียงหล่อนถึงได้อ่อนลงคุณโกรธฉันนะสิเปล่าผมแค่น้อยใจ ตอบปุ๊บหันหลังให้ปั๊บแต่เทินตูดปอดๆสีทองแดงไว้บนเตียงเหมือนเดิม เสียงฝีเท้าหล่อนย่ำมาหาผมแม้จะแผ่วเบาแต่เดาได้ว่าหล่อนกำลังเดินเข้ามามีเสียแรงร่ำเรียนหลักสูตรวางแผนล่อหลอกข้าศึกการรบในสมัยอยู่โรงเรียนนายเรืออากาศเข้าฟอร์มเดะข้าศึกกำลังเคลื่อนเข้าแผนซุ่มตีพอเราทำท่าผละจากพื้นที่เหมือนจะถอยกำลังบางส่วนออก ฝ่ามือนุ่มเนียนวางบนบ่าผมเสียงอ่อนโยนของร้อยดาวดังขึ้น ถ้าฉันถูกคุณกอดคุณจูบก็น่าจะพอแล้วนี่นาสุรไกร ผมหมุนตัวกลับยังฉับไวรวบเอวหล่อนไว้แน่นหนาร้อยดาวตกใจสะดุ้งเฮือกไว้อย่านะ พอขาดคำว่าอย่านะผมก็ตะปบเอาผ้าเช็ดตัวผืนนั้นปลิวตามมือออกมาพอรู้ตัวว่าถูกแก้ผ้าลอนจอนหล่อนทำท่าจะพุ่งตัววิ่งหนีผมเองเกลียดเรื่องทารุณสุภาพสตรีแต่บางหนบางทีความจำเป็นในการพิชิตสงครามมันจำเป็นต้องใช้ผมเองเกลียดเรื่องทารุณสุภาพสตรีเกลียดเรื่องรังแกผู้หญิงแต่ร้อยดาวจะเพ่นหนีจริงๆผมเลยเอื้อมมือไปตะปบไหล่ขวากระชากหล่อนหมุนกลับมาแล้วตวัดลัดก้นงอนช้อนกันดิ้นหลุดไปจะหนีผมลงคอหรือคนสวย ถามด้วยเสียงที่ชักจะจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงของอาตมาหรือเปล่าก็หน้าอกขาวๆที่ขยับขึ้นขยับลงเพราะแรงหายใจนั้นมันห่างจมูกผมแค่ราวๆ 0.0002 นิ้วเท่านั้นเองบ้าปล่อยนะไม่งั้นฉันรอให้คนช่วยแน่ใครจะได้ยินเสียงคุณต่อให้คุณใช้ลำโพงมาขยายก็ยากที่เสียงจะลอดออกไปได้ห้องนี้เก็บเสียงใช้เครื่องปรับอากาศคุณนมงอนงามไว้ดูเรียกฉันเข้าไม่เอานะเอาไว้วันหลังดีกว่าคืนนี้พวกนั้นคงถามหาคุณหรือถามหาฉันแล้วก็ไม่รู้อย่าไปคิดถึงพวกนั้นเลยครับคิดถึงแต่พวกเรานี่ดีกว่าฉันพูดครั้งสุดท้ายนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ไม่ แล้วหล่อนก็หวดผมบึกด้วยกำปั้นทันทีตอนนี้ทั้งฝ่ามือทั้งเล็บตะกุยมาที่หน้าคอไหล่หน้าอกหน้าใจผมยังกระนังแมวแม่ลูกอ่อนเดือดตัวผู้ที่จะบี้มันต่อหน้าลูกๆผู้ชายกำยำสูงเฉียด6ฟุตน้ำหนักรวม70กิโลกรัมอย่างผมหรือจะจัดการกับผู้หญิงอรชรอ่อนแอนใหญ่แต่เครื่องรางโตแต่นมแขนแมนอ่อนช้อยอย่างกับงวงช้างผมออกแรงมั่งหล่อนก็หงายตึงลงบนที่นอนยังหมดทางเลี่ยงพอจะตะปบหล่อนพลิกหลบไปจนติดริมเตียงด้านชิดผนังที่ปิดวอลเปเปอร์คล่ำคล้าไว้ดึงไหล่หล่อนให้หมุนกลับมาปากร้อยดาวว่องไวเป็นบาหล่อนอ้าหมับกัดมือผมเข้าให้ตีนจิกที่นอนจะตะกายตัวเองหลบให้พ้นให้ได้ อย่าดิ้นนะเสียแรงคุณร้อยดาวผมบอกหล่อนแล้วเหวี่ยงขาค้อมตะโพกหล่อนไว้หล่อนสู้อีกฮะมือโดนผมรวบแต่ยังผงกหัวมากัดตรงหน้าท้องที่รกด้วยขนรุงรังจนผมร้องโอ๊ยอย่าแต่แม่เสือสาวหลวงพระบางทำท่าจะกัดไม่ปล่อยแบบนี้อย่าหาว่ากองลาใจเร็วด่วนได้ทำร้ายผู้หญิงลงคอ ผมตบด้วยหลังมือขวาแต่ไม่แรงนักหวังเพียงเรียกสติแต่ก็เล่นเอาหน้าของแม่ร้อยดาวกระดอนไปฟาดที่นอนซีกหน้าแดงเป็นปื้นขึ้นผื่นเป็นจำๆนี่นะอยากเจ็บตัวก็เอา หล่อนหมดพยศได้สติหยุดดิ้นหลับตานิ่งหายใจหอบจนอกพเยอะพยาบตรงหน้าผมหากแรกคิดว่าไม่ร้องไห้ก็คงน้ำตาคลอหน่วยพอลืมตาขึ้นคนสวยแห่งหลวงพระบางกับทำเอาไอ้หนุ่มฝั่งตรงข้ามประเทศหล่อนผิดคาดอย่างที่นึกเอาไว้ ดวงตาหล่อนวาววามอย่างท้าทายแววหื่นกระหายในกามกลวับวาวอยู่ในดวงตาคู่นั้นแย้มยิ้มเพเยอริมฝีปากหน้าจูบเห็นฟันขาวเรียงสวยยกแขนขยับตัวขึ้นเอามือสอดคล้องต้นคอผม จูบฉันสิที่รัก จูบ ผมพูดอย่างประหลาดใจทำไมแนวรบใต้สะดือถึงเปลี่ยนแปลงเอาดื้อๆแบบนี้เล่าหล่อนพยักหน้าดึงคอผมให้ต่ำลงมาใช่จูบฉันจะกอดหรือทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการฉันอยากเจอผู้ชายแบบนี้มานานแล้วผู้ชายที่ดุแกร่งกล้าวโหดเหี้ยมแต่น่ารักเหมือนเสือหล่อๆคุณพิสูจน์ตัวเองว่าคุณมีสิ่งที่ฉันอยากเจอครบถ้วนบริบูรณ์แล้วเอาสิฉันรอคอยมานานแล้วผู้ชายแบบนี้ใช่แล้วผมจะมามัวรอช้าได้อย่างไรถึงแม้จะงุนงงอยู่บ้างแต่การจูบอย่างฉกาจฉกรรจ์ก็เริ่มต้นขึ้นหลังการตบอย่างอร็ดอร่อยที่หล่อนได้รอยประทับจากฝ่ามือผม ร่างกายเราบดเบียดชุลมุนเสียงลมหายใจดังแรงฟืดฟาดมันแรงขึ้นแรงขึ้นในที่สุดความต้องการของหล่อนก็ระเบิดเปรี้ยงผ่านปากที่จูบกันจนระบมไปหมดจากนั้นที่ตามมาก็คือการบุกอันดุร้ายรุนแรงความอัดอั้นแบบมันจุกอกถูกกวาดเกลี้ยงออกจากเราทั้งสองหลังจากการฟอนเฟ้นยังกับมีไฟนรกมาลนก้นผมกับหล่อนไว้ ผมหลับเป็นตายล่วงผอยอยู่ใต้ต้นสตือเอ้ยไม่ใช่สิอยู่ในอ้อมอกของหล่อนการได้นอนบนที่นอนนุ่มๆมีผู้หญิงเนื้อหอมๆละมุนแนบชิดสนิทกายในห้องที่ปรับอุณหภูมิไว้ยังสบายเป็นบ้าผมห่างเหินกับมันมานานซะจนเกือบนึกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ชายเสียแล้วลืมตาตื่นขึ้นเพราะหนแรกหูแว่วเหมือนฝันว่าใครโทรศัพท์มาค่อยๆเบิกพระเนตรซ้ายขึ้นอย่างลำบากเมื่อร่างเปลือยเปล่าขาวช่องของร้อยดาวพลิกกลับมาพร้อมด้วยโทรศัพท์รุ่นชราภาพของโฮเทลเดอรัวนั่น คงมีใครเรียกคุณ ผมขอบใจด้วยการใช้ปลายนิ้วซ้ายของนิ้วชี้กับนิ้วกลางคีบเข้าที่ยอดภูเขาที่หย่อนยานลงมาเฉียดขนอกผมไม่ถึงองคุลี Hallo Guten Morgen 240 ผมตอบเป็นภาษาเยอรมันตามที่ร้อยดาวเคยแนะนำให้ใช้ว่ามันปลอดความสนใจกว่าภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศส สวัสดีตอนเช้านี่ห้องหมายเลข240แล้วเสียงคุ้นหูของชัยนรงค์ก็หัวเราะแบบคนเมาเช้าดังกักกักมา
<laughs> ไอ้ก้องหล้ามึงเอาภาษาตูดอะไรที่ไหนมาใช้วะไอ้โลดให้ขึ้นมาหาเดี๋ยวนี้
ผมยิ้มออกมาได้นึกว่าใครไอ้บ้าไงตื่นเช้าเราวะวันนี้
เช้าเหรอ
มันตะโกนมาตามกระบอกโทรศัพท์จนผมต้องดึงให้ห่างเพราะกลัวแก้วหูจะแตก
แหกตาดูมั่งเป็นยังไงไอ้ชิบหายนี่มันเกิด 11:00 น 5 โมงเช้าแล้วเว้ยเพื่อนฝูงขาด8 นาทีเท่านั้น
ผมสะดุ้งหันไปมองนาฬิกาที่ถอดออกไว้ตอนทำสงครามกับสาวหลวงพระบางเฮ้ยจริงเหรอวะชิบหายแล้วนอนยังไงวะหลับเป็นตายโทษทีไงไม่ปลุกสัก3 โมงเช้าวะ
ข้าลงมาทีแล้วเมื่อคืนตอนเองหายหัวมาจากห้องปาร์ตี้พอจะเคาะประตูได้ยินเสียงอย่างกระช้างชนกันในห้องก็เลยเห็นใจปล่อยให้เองทำยุทธหัตถีกันไป
ไอ้บ้า
ไก่ตายห่าเสียงแม่งอย่างกับช้างพังโดนช้างพลายงายาวๆอัดเอาอัดเอาแค่แนบหูได้ยินแว่วๆยังต้องเดินตัวงอลงไปหาบ่อยข้างล่างให้มันจัดการส่งช้างเผือกแถวนี้ขึ้นมาให้เชือกหนึ่งเพราะทนไม่ไหวเว้ย
ถึงหลวงพระบางเรียบร้อย
หลวงพระบางเหี้ยอะไรของมึงล่ะเสือกถึงเมืองไทยเข้าสิไอชิบหายอีตัวที่ข้าหิ้วมาเมื่อคืนข้ามาจากเชียงคานเพิ่งมาหากินกับฝรั่งที่นี่ได้2 อาทิตย์ไอ้เวรเลิกพูดเรื่องนี้ได้ไหมวะมาเจอกันหน่อยไอ้โรดมันบ่นเป็นหมีกินผึ้งอยู่แล้วเนี่ยผู้หญิงที่เองเสือกหิ้วไปมันทำงานกับเยอรมันแดงป่านนี้ไม่รู้อะไรหมดแล้วหรอวะ
จะทำงานอะไรกับใครไม่สำคัญเว้ยอย่าลืมสัปเหร่อระดับข้าลงว่าตอกตะปู8 นิ้วสะกดผีตัวไหนไม่มีทางอาละวาดเว้ย ผมหัวเราะกากมันก็หัวเราะกากแล้วกระแทกหูเสียงดังโครมผมหันมามองแม่สาวสวยที่จ้องดูผมทำตาระห้อยอย่างเชิญชวนให้ล้างหน้าไก่วันนี้คุณไปทำงานไม่ทันแน่แม่ร้อยดาวเกือบ5 โมงเช้าแล้วรู้ไหม หล่อนยักคิ้วยังไม่ทุกข์ร้อนก็โทรลาป่วยเสร็จก็สิ้นเรื่อง ผมเดินไปโกนหนวดล้างหน้าล้างตาลวกๆบอกหล่อนว่านอนรออยู่ที่นี่ก็แล้วกันรอกินมื้อกลางวันด้วยกันจากนั้นค่อยเล่นเกมกันอีกหล่อนหัวเราะหลังจากตะโกนคำว่าบ้าออกมาคำหนึ่งผมยัดชายเสื้อลงในกางเกงก้มลงสวมรองเท้าพลางเดินไปเปิดประตูแล้วเดินขาลากด้วยความอ่อนเพลียและเหี่ยใจไปยังห้องของพ่อโฉมงามอดีตนายทหารเรือโลดทวีผล มีเสียงชัยณรงค์ถามออกมาเบาๆใคร พลเอกชวนบริบาลยุทธกิจ ประตูเปิดพรวดผมเบี่ยงขาอ่อนหลบจากการถูกถีบที่อดีตนายทหารยานเกราะต้องยันเปรี้ยงออกมาแน่ๆผมผวาโดดเข้าไปชัยณรงค์ปิดประตูห้องล็อกไว้เหมือนเก่ามึงเรียกพ่อกูมาอีกกูเตะมึงแน่ไอชิบหายโทษทีโทษทีเพื่อน โรดนั่งอยู่บนเตียงตรงหน้าเขามีเอกสารแผนผังและแผนที่วางรายล้อมรอบตัวเต็มไปหมด ผมมองดูรอบๆไม่มีใครอื่นอยู่ด้วยเลยเฮ้ยไม่เสียวหรือไงวะโดนทิ้งไว้ตามลำพังแบบนั้นโรดทวีผลส่ายหน้าเขากำลังขมวดคิ้วเอาดินสอตรงปลายทู่ๆแยงหูยังใช้ความคิดชัยณรงค์ลากข้อมือผมมานั่งที่โต๊ะอีกด้านหนึ่งมีเก้าอี้รองด้วยเบาะลายดอกกุหลาบสีเขียวสลับแดงบนโต๊ะมีบรั่นดีพร่องไปค่อนขวดวางอยู่เขามองมันด้วยสายตาราวกับกำลังมองแม่ยอดรักในดวงใจแล้วเทมันลงแก้วอย่างระมัดระวังไม่ให้หายหกตกหล่นแม้แต่นิด เอ็งได้ยินเสียงมันไหลกระทบก้อนน้ำแข็งไหมว่าไอ้ก้องล่าเสียงมันฟังไพเราะเสนาะรูหูกว่าเสียงเดี่ยวไวโอลินของโจฮันสเตาฟ์เป็นไหนไหน ข้าเห็นใจเทพเจ้าองค์ไหนวะที่ท่านถีบเอ็งมาเกิดเป็นคนคงจงใจให้หล่นในท้องผู้หญิงอาศัยในโรงเหล้าบางยี่ขันมากกว่าในครรภ์คุณนายท่านพันตรีแต่หลงรสที่กระทบลิ้นมันยังไม่พอเสือกซึ้งแม้กระทั่งเสียงเหล้าไหลลงในแก้วไอชิบหาย taste คนเรามันไม่เหมือนกันนี่หว่าทีเองล่ะ taste เองอะตูดผู้หญิงนมผู้หญิงทำไมเสือกชอบเอาลองตอบมามั่งซิไอ้ห่ามันธรรมชาติผู้ชายนี่หว่ามันเป็น international taste เว้ยลองถามผู้ชายคนไหนก็ได้ใครไม่ชอบมั่ง การทุ่มเถียงของเราจำต้องหยุดยั้งลงเมื่อเสียงตวาดอย่างเคืองๆของโลดดังมาจากกลางเตียงนอนที่เขากำลังก้มหน้าก้มตากับแผนที่และเอกสารกองพะเนินเทินทึก หยุดเห่ากันได้ไหมวะไอ้ห่าคนกำลังใช้ความคิดไอ้บ้าอยากกินเหล้าก็กินไปถ้ามันต้องใช้เสียงประกอบด้วยหนวกหูชิบหายคนใช้สมองเรามองตากันเราเงียบกริบ ครู่หนึ่งผมถึงยกมือขึ้นป้องปากกระซิบถามชัยณรงค์เบาๆมันวางแผนหาอะไรอีกวะนี่ก็เสร็จศึกหลวงพระบางแล้วต้องคิดหาอะไรอีกไปถามมันเองสิวะชัยณรงค์ตอบด้วยเสียงเบาเกือบเป็นเสียงกระซิบเท่าๆกันผมสั่นหัว ไม่รินเหล้าให้หน่อยหรือจะเขย่าไว้คนเดียว จนเราชักเมาเกือบได้ที่โลทวีผลถึงได้ทำงานของเขาเรียบร้อยเก็บเอกสารบนเตียงซ้อนไว้ยังเป็นระเบียบลงจากที่นอนเดินเข้าหาเราเอ้ยรินเหล้าให้มั่งสิวะ เขายื่นแก้วบรั่นดีที่ถือติดมือจากโต๊ะหัวเตียงเอียงให้ผม เอาชอบเสวยน้ำจันเหมือนกันเหรอข้านึกว่าอรหันต์ย่อมละเว้นในสุราและกามทะลึ่งรินเร็วเหนื่อยใจเว้ยขอบรั่นดีไล่เลือดลงจากขมองหน่อยอะไรวะ ผมรีบรินบรั่นดีให้มันยังทันอกทันใจอดีตเรือโทแห่งราชนาวีไทยยกแก้วขึ้นกระดกวาบเดียวเกลี้ยงเป็นการซดเหล้าที่ผมไม่ค่อยได้เห็นเขาดื่มแบบนี้บ่อยนัก ทีเนี้ยพูดเรื่องอนาคตเรา งานมันผ่านไปแล้ว 99.90% เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะ complete นั่นคือการนำตัวเจ้าอินกลับไปหาเสด็จพ่อท่านที่เชียงใหม่ แล้วจะเอาไง ก็มองเห็นแม่น้ำโขงกั้นขวางอยู่แค่นี้ หาเรือแล่นข้ามไปไม่กี่ชั่วโมงก็นู่นเชียงของเชียงรายไม่ใช่เหรอ เอ็งพูดมันง่ายเว้ย การไปทางเรือมันแสนยาก เอาจริงๆ พูดง่ายทำยากลำบากชิบหาย ทางที่จะเสี่ยงอันตรายน้อยที่สุดมีทางเดียวคือเครื่องบิน ผมสะดุ้งเฮือก ชิบหาย วิดหายเมาบารันดีที่ซัดเข้าไปค้อนกระเพาะทันที เครื่องบิน กูอีกแล้วล่ะสิว่ายล่ะลูกพี่ลองหาทางอื่นดูมั่งเหอะ ไอ้เรื่องยุให้ลูกช้างเสี่ยงตายไปขโมยเรือบินนะขอทีวะ งานนี้เหนื่อยโลด ไม่อยากได้ยินเสียงอากาศยานที่บินได้ทุกชนิดแล้ว โลดหันมาจ้องหน้าผม ใครบอกว่าข้าจะใช้เองไปขโมยเรือบินชาวบ้านไว้ห่า เอ้าก็เห็นจะไปทางฟ้ารวดเร็วปลอดภัยดีที่สุด แล้วหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องพันนี้ มันไม่พ้นเกล้ากระผมเลยครับท่านโลด มันเป็นแต่เพียงแผนที่กำหนดขึ้นเว้ย แต่ของจริงอ่ะข้าจะใช้การเดินทางด้วยม้าต่างและล่อเป็นขบวนคาราวานปะปนไปกับพวกขนฝิ่นเข้าไปทางสามเหลี่ยมทองคำซึ่งขณะนี้พวกแก๊งคนลาวที่ทำงานให้กับรัฐบาลสังคมนิยมมันกำลังทำกันเป็นล่ำเป็นสันรับราชการเป็นแค่งานอดิเรกแต่ลักลอบส่งฝิ่นเถื่อนเข้าไทยเป็นงานหลักใครบอกเองวะก็นายพลโสหัวหน้าลาวใต้ดินเขตเหนือตัวนายพลเองก็เอาด้วยแต่เขาอ้างว่าเขาค้าเพื่อหาทุนรอนสำหรับอาวุธในการต่อสู้รัฐบาล ผมชักมองเห็นลู่ทางที่จะกลับเข้าเมืองไทยขึ้นมาบ้างแล้วพอโรจน์ทวีผลจบประโยคนี้ เข้าทีแต่ว่าเราต้องไปกับกองคาราวานของฝ่ายใต้ดินสิวะข้อนี้แหละข้ากำลังปวดกระโหลกอยู่เอ็งก็รู้อะไรที่เป็นของราชการย่อมผ่านและสะดวกง่ายต่อการผ่านด่านตรวจระยะเวลาที่จะไปก็ไม่ต้องคอยนานหากเป็นคาราวานฝิ่นพวกใต้ดินแม่งอาจต้องรอเป็นสัปดาห์เป็นเดือนกว่าเขาจะพร้อมออกเดินทางอย่างน้อยที่สุดพวกเขาต้องมั่นใจว่าการเดินทางคราวนี้โอกาสปะทะกับฝ่ายตรงข้ามต้องไม่มีหรือถ้ามีก็น้อยที่สุด Mission Impossible ชัยนรงค์ร้องออกมา เป็นสิ่งที่เกินเชื่อเว้ยไอ้เรื่องจะไม่มีการปะทะพนันเตะกันคนละ100 ทีก็ยังไหว โรจน์ทวีผลหันมองอย่างใจเย็น ใช่ไอ้โอกาสเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้จริงๆแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีทางสำเร็จเสียเลยเว้ยอย่างข้าว่าเนี่ยถ้าไม่ลงมือทำเองจะรู้ได้ไงว่ามีโอกาสสำเร็จหรือไม่ข้อหนักอกตอนนี้มันก็มีอยู่ว่าเจ้าอินที่เราจะพาข้ามโขงกลับไทยท่านไม่ยอมกลับท่านจะอยู่ร่วมกับหน่วยใต้ดินทำงานต่อต้านฝ่ายตรงข้ามกับพระองค์ที่นี่อีตอนนี้แหละก้องหล้าเคยรับปากไม่ใช่เหรอจะเจรจาหาวิธีเอาท่านกลับให้ได้อะ ผมชักหนักใจเพื่อนนายทหารเรือคนนี้โคตรจำแม่นวายวอดพยักหน้ารับเพราะปฏิเสธได้อย่างไรพูดไปแล้ว งั้นไปเจอท่านตอนนี้ประทับตามลำพังกับท้าวปุ้นนายทหารคนสนิทนั่นแหละไปเลยไป เดี๋ยวขอถามอีกนิดแล้วคุณนายบัวตองของข้าเวลานี้เป็นไงมั่งวะ ผมถามถึงแม่สาวลาวที่ร่วมเคราะห์กรรมมาด้วยกันจากฝั่งไทยโรดยักไหล่ เพื่อเป็นการตัดภาระไปข้าได้ให้อยู่เสียที่นี่เป็นการถาวรดูหล่อนก็ชอบใจอยู่เพราะคนที่เราฝากฝังคือรองเจ้าแขวงเขตใต้แม้จะเป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่ของรัฐบาลไกรสอนแต่จิตใจท่านก็ฝังแน่นอยู่กับระบบประชาธิปไตยเดิม ชัยนรงค์เสริมทันทีพอโรดพูดจบ
หล่อนมีข้อขอร้องว่าขอเจอหน้าพี่ก้องหล้านิดหนึ่งเป็นการล่ำลาเอ็งจะไปหามันตามคำขอร้องหรือเปล่าโรดว่าไงอนุญาตไหม
เรือโทเก่าแห่งราชนาวีไทยใจเพชรสั่นหัว
มัวห่วงผู้หญิงนักรบก็คือศพที่ยังมีลมหายใจของศัตรู อูวะไอเรื่องพันอย่างนี้นะมีมนุษยธรรมมั่ง
ถึงจะดวดเหล้าเข้าไปจนหน้าตาแดงก่ำแต่พ่อชัยนรงค์ก็ยังเห็นอกเห็นใจในกิจกรรมระหว่างผมกับบัวตองและขอร้องแทนอย่างไม่ต้องไหว้วาน
มนุษยธรรมมนุษยธรรมหาเหวอะไรไม่มีใครก็เห็นด้วยหรอกเว้ยไม่ต้องมาขอร้องกันไปรีบขึ้นไปพบท่านผู้ดีมีศักดินาข้างบนนู่นเร็ว
เขาพูดจบก็ผุนผันออกเดินพอเอื้อมมือเปิดประตูผมถามอีกคนถึงความปลอดภัย ที่นี่มี security แค่ไหนวะ
แค่หุ้นใหญ่ฝ่ายต่างประเทศที่เป็นพวกเราและเจ้าฟ้าพวกเชื้อพระวงศ์เก่าของกษัตริย์ลาวยังมีหน้าที่รับผิดชอบดูแล hotel นี้พอใจไหม
ผมโล่งอกพอได้ฟังคำตอบจากมันเราพากันขึ้นชั้นบนที่เจ้าอินประทับอยู่กับอดีตนายทหารกองพันม้าขาวของเจ้าสุภานุวงศ์ ผมเคาะประตูตามรหัสที่เคยตกลงกันไว้ร่างสูงใหญ่ของท้าวปุ้นยืนยิ้มยิงฟันหลาดึงบานประตูเปิดต้อนรับเรา
เชิญเชิญ
เราเดินเข้าไปสัมผัสมือกับเจ้าอินเชื้อพระวงศ์ลาวหุ่นบอบบางแต่ใจแกร่งเหมือนหินทรงแย้มยิ้มขณะทักทายเราว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับสบายดีหรือเปล่า
ของกระหม่อมแย่พะยะค่ะ
ชัยนรงค์กล่าวเป็นคนแรก
เด็กมันบ่นว่าเหม็นเหล้า
<laughs> เด็กมันคงไม่ค่อยเจอคนกินเหล้าหนักอย่างคุณนะสิแล้วคุณล่ะสุรไกร ทรงเรียกชื่อผมด้วยการเปลี่ยนเอานามสกุลมาใช้ ก็พอเผ็ดๆมันๆพะยะค่ะ เจ้าผู้มีศักดินาในอดีตทรงพระสรวลชอบใจพอเรานั่งลงเรียบร้อยท้าวปุ้นก็ผสมเหล้าเสร็จเป็นวิสกี้ซาวแบบง่ายๆผมนึกในใจเดี๋ยวคงได้ตีกันมันบรั่นดีวิสกี้น้ำมะนาวคิดว่าคงเกิดเอฟเฟกต์พิลึกในกระเพาะเป็นแน่ผมจิบพอเป็นพิธีแล้วทูลถามออกไป กระหม่อมมาตอนนี้ก็เพื่อจะทูลถามถึงเรื่องการเสด็จจากที่นี่ไปเชียงใหม่ของฝ่าบาท พระพักตร์แย้มยิ้มเปลี่ยนเป็นเครียดและดูขรึมทันที เรื่องนี้ฉันบอกพวกคุณแล้วยังไงฉันกลับไม่ได้ฉันต้องอยู่กับพี่น้องร่วมชาติของฉันขับไล่คนต่างชาติที่เข้ามามีอำนาจเหนือคนลาวให้ออกไปโดยเร็วถึงตายก็ช่างฉันพร้อมเอากระดูกฝังในแผ่นดินลาวมากกว่าไปหาความสุขอย่างน่าอายในแผ่นดินอื่น แต่เสด็จแม่ทรงเป็นห่วงถึงกับประชวรและเพ้อถึงพระองค์ตลอดเวลากระหม่อมขอทูลให้ทรงรับทราบไว้ แม่ มีเสียงพึมพำเบาๆหลุดจากพระโอษฐ์ที่ทรงเม้มแน่นพระเนตรแข็งกร้าวอ่อนลงถนัดใจเจ้าอินคงทรงคิดถึงพระมารดาอย่างมากเหมือนกันพอเห็นจุดอ่อนของเจ้าฟ้าชาวลาวปรากฏเช่นนั้นผมเริ่มเดินแผนลุดหน้าอุตลุดโดยเอาพระมารดาเป็นเครื่องโน้มน้าวให้ทรงเปลี่ยนพระทัย ทรงบอกกระหม่อมว่าถ้าไม่เห็นฝ่าบาทก็ไม่อยากอยู่ดูโลกต่อไปนายแพทย์ถวายโอสถหรือฉีดยาให้ก็เบี่ยงบ่ายไม่ปฏิบัติตามเสด็จพ่อของฝ่าบาทก็ไม่สามารถทรงอ้อนวอนได้ โอ้ แม่คิดถึงฉันห่วงใยฉันมากขนาดนั้นเชียวหรือ ถ้ามีห่วงจะทรงจ่ายพระราชทรัพย์เป็นล้านๆให้กระหม่อมทั้งสามมาทำงานเพื่อช่วยฝ่าบาทออกจากคุกภูสีทำไมตัดสินใจเถอะพะยะค่ะเสด็จไปกับพวกเราดีกว่า เงียบไปพักใหญ่บรรยากาศในห้องดูอึดอัดอย่างไรพิกลถึงแม้เครื่องปรับอากาศจะพ่นความเย็นออกมาอย่างสม่ำเสมอก็ตามผมกระวนกระวายต่อคำตอบขององค์เจ้าฟ้าหนุ่มน้อยถ้าเอาแม่มาอ้างยังไม่ยอมเปลี่ยนใจผมคงต้องหาวิธีใหม่ที่ยังไม่ได้นึกไว้เลยแม้แต่นิดเดียว ในที่สุดความอึดอัดในอกก็ทลายลงเมื่อตรัสออกมา เอาอย่างนี้ ฉันขอมีข้อต่อรองนิดหน่อยกับพวกคุณถ้ายอมทำเป็นอันว่าฉันข้ามไปเมืองไทยด้วยตรัสออกมาเลยฝ่าบาททรงประสงค์อะไร ตรัสออกมาเลยฝ่าบาททรงประสงค์อะไร โลดทวีผลเอ่ยอย่างอดรนทนไม่ได้เจ้าอินเบือนพระเนตรไปที่โลดแล้วทรงหันกลับมาทางผม ฉันขอทำงานใหญ่ให้พวกใต้ดินลาวอีกครั้งถ้าทำสำเร็จเราข้ามไปไทยทันทีแต่ทว่างานชิ้นนี้พวกคุณทั้งสามฉันและท้าวปุ้น5 คนเท่านั้นที่จะลงมือบอกใครไม่ได้แม้แต่ตัวท้าวนิกรและนายพลโกสี ผมมองหน้าพรรคพวกทันทีแบบนี้มันงานกาชาดช่วยฟรีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างแน่นอนซะแล้วกระมังว่าเหมือนจะหยั่งความรู้สึกจากสายตาผมออกเจ้าชายหนุ่มแห่งลานช้างรีบตัดเสริมขึ้น งานนี้ฉันมีรางวัลสำหรับพวกคุณ3 คนนะอย่าคิดว่าฟรีอย่าคิดว่าเป็นค่าจ้างละกันถือว่าเป็นของขวัญปลอบใจเดี๋ยวเอาไปก่อนเลยก็ได้ปุ้นหยิบของที่เตรียมไว้ให้เพื่อนของเราหน่อยสิ ท้าวปุ้นหันเดินกลับไปเปิดตู้หยิบเอากล่องโลหะสีขาวยาวราวคืบเศษออกมาเจ้าอินทรงรับมา3 กล่องแล้วยื่นให้เราคนละกล่องพอผมเปิดดูเห็นชัยนรงค์เป็นคนอุทานขึ้นก่อนเพื่อน สร้อยคอทองคำพระเครื่อง เจ้าอินทรงก้มเสียนรับแล้วตัดชัดถ้อยชัดคำ เป็นสร้อยพระสอสำหรับเจ้าในสกุลลาวของฉันพวกญาติเพิ่งนำมาให้เมื่อวานน้ำหนักทองคำคงไม่เท่าไหร่ราวๆเส้นละ8 บาทเห็นจะได้แต่พระเครื่องในกรอบทองนั่นเห็นไหมเป็นพระพุทธแกะจากแก้วใสโปร่งเราจำลองมาจากพระแก้วองค์จริงคนลาวถือว่าเป็นยอดพระเครื่องเรียกว่าพระแก้วขาวของคอไว้เป็นสิริมงคล ผมรับมาลองชั่งดูน้ำหนักทองคงราวๆ8 หรือ 9 บาทจริงๆในตลาดทองคำเมืองไทยในตอนนั้นราคาทองมันปาไปบาทละเกือบ 5,000 บาทถ้าเอาไปขายมันคง 4-5 หมื่นบาทเข้าไปแล้วก็ไม่เลวนักสำหรับการทำงานแค่หนเดียวว่าแต่ว่ามันเป็นงานแบบไหนนี่สิ ผมเชื่อว่าปฏิบัติการครั้งสุดท้ายก่อนอำลาแผ่นดินลาวคงทั้งเผ็ดทั้งมันด้วยความสังหรณ์ใจ จะส่งให้เราช่วยอะไรบอกมาเลย วางระเบิดเรือดำน้ำ ผมหวิดปล่อยกากออกมาดีว่ายกมือขึ้นอุดปากสะทันกระนั้นชัยนรงค์ยังอดปล่อยหึหึออกมาไม่ได้ โรจน์ทวีผลซึ่งโดยปกติแล้วนั้นเป็นคนหน้าตายอารมณ์ขันอารมณ์ทะลึ่งไม่ใช่จะเกิดง่ายๆเหมือนคนขี้ทะเล้นอย่างผมยังยิ้มกับคำพูดเจ้าฟ้าหนุ่มชาวลาวที่ตรัสเมื่อกี้ ทุกคนคงคิดเหมือนกันว่าพระสติยังดีอยู่หรือเปล่าชักสงสัยซะแล้ว เท่าที่กระหม่อมทราบเรือดำน้ำส่วนมากก็ปฏิบัติงานในทะเลจอดตามอู่ริมฝั่งที่นี่หลวงพระบางถึงแม่น้ำโขงบางตอนจะลึกและกว้างแต่เรือดำน้ำมันจะมีเรือของใครด้านด้นเข้ามาได้พะยะค่ะ ทรงถอนใจเบาๆนึกแล้วพวกคุณคงแปลกใจกันฟังฉันอธิบายดีกว่าเมื่อคืนนี้ฉันเพิ่งรู้ว่ารัสเซียทดลองส่งเรือดำน้ำขนาดเล็กซึ่งจริงๆเราต้องเรียกมันเป็นประเภท underwater boat มากกว่าที่จะเรียกมันว่า submarine ซึ่งใช้เรียกเรือดำน้ำในปัจจุบันแต่เชื่อไหมผู้ใหญ่ของเราได้ยินในทหารเรือรัสเซียที่ควบคุมมาเขาว่าลงดำจากปากกระดิ่งผ่านเวียงจันทร์ผ่านเสนาขานบ้านโดนมาจนถึงหลวงพระบางเป็นความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของเขาแล้ว โลดแหยงอย่างรู้เรื่องของน้ำดี แต่ตอนนี้ลำน้ำโขงบางแห่งลดต่ำลงมากไม่ใช่ฤดูน้ำหลากเหมือนหน้าฝนเรือที่ว่าจะดำมาตลอดหรือกระหม่อมสงสัยพะยะค่ะนึกแล้วเชียวต้องโดนถามด้วยคำถามนี้แน่ๆแต่ถ้าพวกคุณเห็นเรือมันจะเข้าใจพวกนั้นพลางลักษณะภายนอกแทบไม่มีทางบอกได้เลยว่านี่คือเรือดำน้ำนอกเสียจากมีท่อเปริสโคปซึ่งยื่นสูงขึ้นมาแต่พวกนี้ก็พลางให้เป็นเหมือนเสาอากาศรับวิทยุที่พวกชาวเรือใช้กันเท่านั้นเองฉันเองไม่ได้เห็นด้วยตานะแต่ขนาดของมันไม่ได้ใหญ่โตเลยคนไปดูเพราะกัปตันเรือเขาเชิญเลี้ยงเขาบอกว่ายาวเพียง50เมตรเท่านั้น50เมตรขนาดมันก็เท่าเรืออูของเยอรมันในตอนแรกเท่านั้นเองคงใช่กระมังงานของเราที่จะทำคือดำน้ำเอาระเบิดไปติดกับใต้ท้องมันถ้าฉันสามารถทำลายไอ้เรือบ้าลำนี้ได้การกลับคืนสู่เมืองไทยของพวกคุณจะเป็นไปในคืนนั้นทันทีตกลงงั้นส่งหาระเบิดทำลายและชุดดำน้ำมา2ชุดก็แล้วกันแล้วก็ชุดเครื่องแบบนายทหารสัญญาบัตรลาวอีก2ผมกับชัยนรงค์หันหน้ามองโลดไงเสือกรับปากงานยากระยำแบบนั้นง่ายๆแต่เสียงเขาถามต่อจนทำให้เราต้องเงียบกระหม่อมอยากทราบว่าเรือลำนั้นมีพลและนายประจำการเท่าไหร่เท่าที่เรารู้คือ11คนขอพระทัยกระหม่อมและเพื่อนจะขอทูลลาจะมาพบอีกหนเมื่อของที่ต้องการพร้อมแล้วใช้เวลาเท่าไหร่กำหนดเลยพะยะค่ะ 2 ทุ่มตรงทางฝ่ายกงสุลเวียดนามประจำหลวงพระบางจะนัดกัปตันไปเลี้ยงรับรองที่สถานกงสุลเวลา 2 ทุ่มตรงช่วงนี้คงสะดวกดีกับการทำงานถ้ากระนั้นพวกกระหม่อมขอทูลลาโชคดี ตัดเป็นคำไทยแต่ตัวชอช้างไม่ชัดนักจอมทะลึ่งของพวกผมคือชัยนรงค์ก้มหัวอีกครั้งแล้วตอบจนผมกับโรดต้องสะดุ้งขึ้นพร้อมกัน ขอพระองค์โชคดีเช่นกันรับรองถึงเชียงใหม่สนุกแน่ ผมออกจากห้องโรดยกมาเงกเคกบาลลูกในพลดังโปกเอ๊ะปากคอเมื่อไหร่จะหยุดทะลึ่งล้อเลียนคนอื่นวะ หมอคำหัวปอยๆแต่ยิ้มยิงฟันขาวเลยเอากลิ่นเหล้าและรวยออกมา มันขำนี่ว่าข้ามาฝั่งลาวนี่ไม่ว่าเจ้าไม่ว่าขี้ข้าพูดไทยทั้งนั้นแต่ไงเปลี่ยนชอช้างเป็นซอโซ่หมดมันแก้ยากสักขนาดไหนกันเชียววะได้ยินเท้าปุ้นไหมมันบอกเฮาขี่ซ้างไปซนกับต้นตาลซ้างมันเดือดเอาหัวซนใหญ่เสียงดังเซ็งเซ็งเฮาต้องเอาหัวซุกไว้มันเรื่องอะไรต้องเอาซอโซ่ไปใช้อย่างนั้นด้วย เขาอธิบายด้วยเสียงของคนไม่เคยทุกข์ร้อนกับใคร